วันนี้วันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกสาม ตอนนี้หลวงพ่อตื้มหลวงพ่อบุ้ม แล้วก็หลวงพี่เจริญ ได้มาทัศนศึกษา มาเที่ยวชม ปราสาทบ้านช่างปีอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับเจริญพร อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกัน เป็นปราสาทขอมสมัยโบราณ ซึ่งก็ได้สร้าง เป็นปราสาทเก็บวัตถุโบราณสมัย เก่าก่อนของ คนท้องที่ ของ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์เป็นปราสาท ที่ สร้างขึ้น ก็ดูสง่างามตา ศิลปะเขมรสมัยโบราณ หลวงพ่อลงมาหลวงพ่อลงมาลงมา หลวงพ่อแดงไปไหนหลวงพ่อแดงไปไหนมายัง
มาเป็นดังหอฟังบุดี
หลวงพ่อแดงน่ะ